ค่ะ
นะเรื่องของ DSI แล้วก็เรื่องของ การเลือกตั้งการได้มาซึ่งสว
ค่ะ
วัวหรือไม่
อืม
จะเป็นคดีพิเศษหรือเปล่า คำถามใหญ่มากนะฮะ
ค่ะ
ขณะที่เรากำลังคุยอยู่นี้ท่านผู้ชมน้องเหมียวครับวุฒิสภาเขาก็มีการประชุมนะ
อืม
มีการเสนอญัตติด่วนให้วุฒิสภาพิจารณาปัญหาด้านกระบวนการยุติธรรมและการบังคับใช้กฎหมาย เสนอโดยพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชร ระดับประธานกรรมาธิการเสนอเอง
มันจะเกี่ยวพันกันไหมเนี่ย
เอาเรื่องนี้เลย
ค่ะ
เรื่องนี้เลยแต่เราก็วางไว้ก่อนตรงโน้นนะเราจะไปกันที่ DSI ประชุมอนุกรรมการเมื่อวานนี้
ค่ะ
สำคัญมากขีดเส้นใต้สัก5 เส้น
ตอนนี้ร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิรังสรรค์ท่านรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีครับท่านรองครับ
ครับสวัสดีครับคุณสำราญคุณหมิวนะครับสวัสดีครับ
ครับเมื่อวันก่อนโน้นเนี่ยผมถามท่านรอง สุรวุฒิว่าจะเดินคู่กันไปได้ไหมคดีกกต.ก็ทำไป DSI ก็ทำไปท่านรองก็ยังก้ำกึ่งเล็กน้อยแต่เมื่อวานเข้าใจว่ามีคำตอบแล้วใช่ไหมครับว่าเดินไปได้ใช่ไหมครับ
คือ สืบเนื่องจากที่คณะกรรมการคดีพิเศษนะฮะได้มอบหมายให้กรมสอบสวนคดีพิเศษใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ก็นำเรื่องเข้าคณะกรรมการกลั่นกรองนะครับ ทีนี้คณะอนุกรรมการกลั่นกรองเนี่ยก็มาทำหน้าที่นะครับกรรมการกลั่นกรองตัวนี้จะมีมาจากหลายภาคส่วนนะครับจะเป็นของหน่วยนอกด้วย4ท่าน ก็จะมีคนในด้วยนะครับรวมแล้ว13ท่าน
13 ท่าน
อือฮึ
นะครับอำนาจหน้าที่ของคณะอนุกรรมการกลั่นกรองเนี่ยก็จะมีพิจารณาอยู่ทั้งหมด3ข้อนะครับ ก็คือตามกฎหมายนะครับเขาให้เรามาพิจารณาในเรื่องนั้นน่ะมันมีการกระทำความผิดอาญา
ครับ
หรือไม่และฐานใด
ครับ
และอันที่สองเนี่ยการกระทำตามข้อหนึ่งนั้นน่ะมันมีลักษณะที่เป็นคดีพิเศษไหมก็คือมีความซับซ้อนไหม
ค่ะ
มีความผลกระทบเป็นวงกว้างไหมขาดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีเป็นวงกว้างหรือไม่
ครับ
และเป็นองค์กรอาชญากรรมหรือไม่อะไรนี่ครับ และข้อที่3เนี่ยเราก็มีเหตุผลสมควรที่จะเสนอคณะกรรมการคดีพิเศษหรือบอร์ดใหญ่เนี่ยนะครับมีมติตามมาตรา21วรรค1วงเล็บ2ก็คือเป็นคดีพิเศษหรือไม่นะครับเราก็มีการดำเนินการอยู่ทั้ง3ข้อครับ
คำตอบคือ
ค่ะ
คำตอบคือเรามาพิจารณาแล้วครับข้อที่1เราดูแล้วว่ามันน่าจะมีการกระทำความผิดซึ่งเข้าข่ายเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมีความผิดอาญาอื่นก็คือเป็นลักษณะของอ้างยี่ตามมาตรา209แล้วก็มาตรา116นะครับแล้วก็มีการกระทำผิดอาญาตามมาตรา77วงเล็บ1ซึ่งเป็นคดีอาญาอื่นทีนี้เราก็มีการพูดคุยกันนะครับในที่ประชุมก็ประมาณ3ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ
ครับ
ทีนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างที่ท่านคุณสำราญได้พูดถึงนั่นแหละว่ามันคู่ขนานได้ไหมแล้วก็มันแยกกันได้ไหมทีนี้ทางผู้ทรงคุณวุฒิของเราซึ่งเป็นฝ่ายกฎหมายของอนุกรรมการกลั่นกรองเนี่ยก็พูดค่อนข้างชัดเจนและทุกคนก็เห็นด้วยเป็นเอกฉันท์เลยก็คือ1แต่เราดูตามตัวบทของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับตามมาตรา44ประกอบกับมาตรา49เขาระบุไว้เลยว่า อำนาจกกต.นะฮะมีอำนาจหน้าที่ในการสอบสวนคดีไต่สวนคดีหรือดำเนินคดีสืบสวนอะไรก็แล้วแต่เฉพาะกฎหมาย6ฉบับ
ครับ
นะครับอันนี้คือคดีอาญานะครับส่วนเรื่องการเลือกตั้งเรื่องการตัดสินเรื่องอะไรอีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้เราพูดถึงคดีอาญาที่มีการสอบสวนเพื่อเอาตัวคนมากระทำความผิดในคดีความผิดอาญาเนี่ย
โอเค
ท่านจะมีอำนาจอยู่แค่6ฉบับ
ครับ
ซึ่งมันไม่รวมกับกฎหมายที่เราพูดถึงนี้นะครับ2อันนะครับเราก็เห็นว่าคดีเนี้ยณบอร์ดเล็กเราก็เห็นว่าถ้างั้นมันน่าจะไม่มีประเด็นในเรื่องของอำนาจสอบสวนเว้นเสียแต่ว่าถ้าเราสอบสวนไปคณะกรรมการกกต.เนี่ยใช้อำนาจตามมาตรา
ค่ะ
49 เรียกสำนวนไปอันนี้ก็จบนะครับก็จะเป็นประเด็นแบบนี้ครับ
อ๋อ ครับครับ อันนี้คือ
ครับ
สรุปเป็นอย่างนี้ก็คือเป็นคดีพิเศษได้ดังนั้นเราก็จะเสนอต่อบอร์ดชุดใหญ่ของ
ใช่ครับ
DSI ในวันที่ 6 มีนาคมว่าเป็นอย่างนี้
เมื่อวานใช่ครับเมื่อวานได้นำเสนอท่านทิบดีในฐานะเลขานะครับซึ่งเป็น
อ๋อ
ผู้จะต้องนำเข้าที่ประชุมให้นำเสนอต่อคณะที่ประชุมในวันที่ 6 เรียบร้อยครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
ไม่กังวลว่าจะผิด157ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะคะ
ก็อันนี้เราทำตามกฎหมายก็อันนี้เป็นแค่นำเสนอความเห็นนะครับเราเป็นบอร์ดคณะอนุก็ทำตามหน้าที่ความเห็นของเราเป็นเอกฉันท์เป็นแบบนี้ครับ
แปลไทยเป็นแปลว่าเราเนี่ยคดีอาญาที่ว่ามาแล้ว
ท่านครับ
2-3 คดีเมื่อกี้นะก็จะเดินหน้าเสนอบอร์ดชุดใหญ่ไม่เกี่ยวกับคดีตัวเลือกตั้งใช่ไหมท่านสุรวุฒิ
ครับ ครับ อ๋อเกี่ยวกับเรื่องคดีอาญาซึ่งเป็นเรื่องการก็คือการเรียกว่าการดำเนินการเพื่อให้ได้มาซึ่งสวแหละนะครับในเรื่องของมาตรา
ค่ะ
209 นะครับและมาตรา 166 นะครับแล้วคือการดำเนินการเตรียมเพื่อให้ได้มาซึ่งสวและก็รวมถึงการฟอกเงินในกฎหมายนั้นด้วยนะครับอันนี้จะเป็นคดีอาญากรอบนี้ที่เราเสนอคณะกรรมการเป็นพิเศษวันที่ 6 ครับ
ค่ะท่านรองค่ะถ้า รับเป็นคดีพิเศษแล้วเนี่ยขั้นตอนหลังจากนี้จะเดินยังไงต่อไปคะ
ขั้นตอนอย่างนี้นะครับถ้านะฮะถ้าวิธีการในเรื่องของเอาคดีอื่นนะไม่ใช่คดีนี้นะ
ครับ
ถ้าเป็นคดีลักษณะที่เป็นลักษณะเป็นคดีที่มีผลกระทบเป็นวงกว้างแบบนี้วิธีการทำงานของกรมนะครับเราก็จะมีการตั้งคณะทำงานแล้วก็จะมีท่านอัยการมาร่วมสอบสวน แล้วก็จะมีตั้งพนักงานอัยการตั้ง พนักงานเจ้าที่ซึ่งเป็นองค์กรของรัฐอื่นเนี่ยมารวมด้วยเป็นแบบสหวิชาชีพก็คือกรมสอบสวนเนี่ยกฎหมายดีไซน์เนี่ยเป็นกฎหมายกลางนะครับเป็นกฎหมายที่มีการบูรณาการกันเพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำหน่วยเดียวก็จะมีหน่วยอื่นมาช่วยดำเนินการซึ่งกรมสอบสวนคดีพิเศษจะเป็นแค่เลขาของคณะดำเนินการครับ
ครับ
ค่ะ
จะเป็นแบบนี้ครับ
ครับ
แล้วยังไงต่อคะ
ก็จะเดินการสืบสวนเนี่ยฮะสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ดำเนินการเพื่อพิสูจน์ว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้นจริงหรือไม่และมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะดำเนินคดีหรือไม่จะเป็นแบบนี้ฮะแล้วก็แจ้งข้อหานำตัวเข้าสู่กระบวนการแล้วก็ส่งพนักงานอัยการผู้ฟ้องคดีต่อศาลปกติครับ
เมื่อกี้ท่านรองสรวุฒิบอกว่าระหว่างทางสมมติเป็นคดีพิเศษแล้วดำเนินการไปนี่กกต.ยังมีอำนาจสั่งให้หยุดแล้วเอาคดีไปทำได้อย่างนั้นเหรอ หรือยังไง
มาตรา 49 ฮะก็คือเบื้องต้นเนี่ยนะฮะเบื้องต้นกกต.เขาจะมีกฎหมายเฉพาะเขานะครับว่าถ้าพบว่าการกระทำความผิดอาญาซึ่งเป็นการกระทำความผิดเลือกตั้งซึ่งมันอาจจะมีบางส่วนที่ท่านทำอยู่นะฮะท่านก็อาจจะเอาบางส่วนที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ต้องมาตรา 49 นะครับต้องเป็นกฎหมาย 6 ฉบับนั้นนะครับ
มาตรา 49 ของกกต.พรบกกต.ว่างั้น
ซึ่ง ของคณะกรรมการการเลือกตั้งครับ
ครับครับ
ครับก็จะเรียกสำนวนไปได้ซึ่งหน่วยงานรัฐที่ทำเนี่ยจะต้องส่งให้ภายใน 7 วันอันนี้เป็นกฎหมายกลางอยู่แล้วครับถ้ากกต.เรียกไปแล้วก็ส่งให้ปกติแต่กกต.จะมีอำนาจเฉพาะตัว
แล้ว
6 ฉบับนะฮะ
แต่แล้วเราก็ต้องหยุดถ้าเขาเรียกไปแล้วกกต.เรียกไป
เราก็จะทำเฉพาะในส่วนที่เขาไม่ได้เรียกไปฮะเพราะอำนาจของกกต.จะเรียกได้
โอเค
6 ฉบับเท่านั้นฮะ
ท่านรองขาเมื่อกี้กลับไปที่ขั้นตอนนิดหนึ่งนะคะโอเคถ้ามีการดำเนินคดีไปถึงศาลแล้วกรอบเวลาจะใช้เวลาคร่าวๆประมาณ
ครับ
แค่ไหนได้คะ
กรอบกระบวนการดำเนินคดีอาญาของกรมสอบสวนคดีอยู่กรอบระยะเวลาที่1 ปีครับก็คือเป็นไปตามกำหนดระยะเวลาในกระบวนการยุติธรรมที่กรมกำหนดไว้แล้วก็ทำสัญญากับประชาคมไว้อยู่แล้วว่าเราจะทำให้เสร็จภายใน1 ปีครับ
ค่ะแต่ถ้าส่งไปศาลแล้วก็อาจจะใช้เวลานานกว่านั้นใช่ไหมคะ
1 ปี
อันนั้นเราจะไม่ทราบครับเพราะว่าจะเป็นกระบวนการคนละขั้นตอนกันครับ
ค่ะ
ทีนี้ท่านรองสารวัตรอย่างที่เกี่ยวกล่าวเจียวจ้าวกันตอนนี้คือ ที่ท่านทวีสอดส่องบอกว่า 1,200 รายชื่อเนี่ยนะ จะถูกเรียกมาเป็นพยานเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับคดีอาญานี้หรือมันจะเกี่ยวข้องกับส่วนไหนอะ
มันจริงๆแล้วก็เกี่ยวข้องกับคดีเรานี่แหละฮะแล้วก็ทั้งสองส่วนด้วยทั้งกกต.ก็จะเกี่ยวข้องด้วยแต่ว่าในการพิสูจน์ความผิดเกี่ยวกับเรื่องการได้มาซึ่งสบก็ในส่วนของเราเกี่ยวข้องด้วยแต่ว่า ผมพูดด้วยความสัตย์จริงนะไอ้สเปซที่ออกไปไอ้
ครับ
1,200 คนนะไม่ได้ออกจากกรมสอบสวนนะครับ
อ๋อเหรอ
แต่จะออกมาจากทางไหนเราไม่ทราบเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ย เพราะว่าผมเข้าไปดูในเอกสารของกกต.หรือว่าผู้ที่ผ่านการคัดเลือกต่างๆก็จะมีลักษณะคล้ายๆอย่างนี้แหละผมก็เข้าใจว่ามีนักวิเคราะห์ไปทำรูปแบบอาจจะใช้วิธีการยังไงก็ไม่ทราบนะแต่ว่าไม่ได้ออกจากกรมสอบสวนนะครับจะขอให้ชัดยืนยันอย่างนี้ครับ
ท่านผู้ชมถามว่าไอ้ 1,200 รายชื่อนี่ถ้าจะเป็นพยานจริงต้องคัดกรองให้เหลือจำนวนหนึ่งเท่านั้นใช่ไหมไม่ใช่ไปกันเป็นพันคน
ไม่ พยานเนี่ยมัน เอาตามจริงนะฮะ
อ่า
พยานถ้าซ้ำกันเนี่ยเราปกติแล้วนะฮะถ้ามีพยานเหมือนคดีดีไอคอนเนี่ยนะฮะก็จะมีเยอะๆนะฮะเป็นหมื่นเป็นแสนคนเงี้ยเราถ้ามีพยานลักษณะคล้ายกันเราก็จะสอบเท่าที่จำเป็นที่มีความเสียหายนะครับแล้วก็พยานไหนที่มีลักษณะที่ให้การอย่างเดียวกันเราก็จะสอบเฉพาะเท่าที่จำเป็นที่จะเป็นพยานหลักฐานที่จะพิสูจน์ความผิดเท่านั้นครับในหลักการครับ
อีกท่านหนึ่งบอกว่าคดีหลักคือคดีเลือกตั้งยังไม่ดำเนินการเลย DSI จะออฟไซด์ไปหรือไม่ ท่านสุรวุฒิว่าไงครับ
อ๋อก็คงไม่ได้ออฟไซด์นะครับเป็นเรื่องของช่องทางคือประเทศเราเนี่ยกำหนดเรื่องบทบาทในเรื่องของการสอบสวนไว้หลายช่องทาง นะครับทั้งเรื่องทั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วยก็มีอำนาจในส่วนหนึ่งและคดีพิเศษก็มีส่วนหนึ่งตำรวจก็มีส่วนเรื่องนี้ตำรวจก็ทำได้นะ
อ๋อครับ
เรื่องนี้ถ้าจริงๆแล้วถ้าตำรวจเขาสมมติว่าตำรวจเขาได้ดำเนินการสืบสวนแต่แรกพบความผิดเขาก็ทำได้นะฮะเว้นแต่ว่าเรารับเป็นคดีพิเศษตำรวจก็ต้องส่งให้เราแบบนี้นะ ก็แบบเดียวกัน
ดังนั้นที่
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังไม่รับเป็นคดีพิเศษถ้าตำรวจเขามีข้อมูลนะผมไม่ทราบบางทีตำรวจเขาอาจจะทำอยู่ก็ได้ถ้ามีข้อมูลแบบนี้นะครับ
ดังนั้นที่
ท้องที่ตำรวจที่ไปแจ้งความร้องทุกข์อะไรเงี้ยที่ตำรวจทั่วประเทศเนี่ยที่เขาไปแจ้งความในท้องที่ต่างๆถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้เขาก็สอบได้นะฮะสอบได้ปกติ
เข้าใจ ครับ ครับ
ครับก็จะเป็นวิธีการที่เราแบบพยายามทำเดินคู่ขนานกันให้มันมีประสิทธิภาพที่สุดของการทำงานครับ
สรุปว่าเดินหน้าน้องเหมียวนะฮะ
ครับ
ก็เชิญกกต.ไปวันไหนครับวันที่5เหรอท่านรองภูมิธรรมบอก
อ๋อผมเห็นว่าวันที่6นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าในทางปฏิบัติแล้วท่านอาจจะมีการนัดหมายกันก่อนซึ่งอันนี้ผมจะไม่ทราบครับ
เอาไปวันที่ 6เลย โอเคครับวันนี้รบกวนท่านรองสรวุฒิตามนี้ก่อนนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ
ครับขอบคุณทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิรังสรรค์ท่านรองอธิบดี DSI
ครับคือ
ฟังแบบนี้แล้วพี่สำราญ จะฟันธงยังไงดีคะ
ก็ต้องรอวันที่6นะ
ค่ะ
ผมยังสังหรณ์ใจว่าวันที่6ก็ อาจจะไปต่อลำบากเหมือนกันนะ
จะเลื่อนก่อนเหรอคะ
นี่ผมอยากถามน้องเหมียวว่าเลื่อนไม่เลื่อนเนี่ย
แต่ท่านรองสุรวุฒิท่านชัดเจนนะว่าอนุเนี่ยมองว่าแยกกันได้
แยกกันได้
แยกกันได้อาญา
นะ
DSI ทำไป
แต่นักกฎหมายส่วนหนึ่งก็บอกคดีหลักยังไม่ เดินเลย
ค่ะ
นะคดีหลักคือเลือกตั้ง นะของกกต.
กกต.
เนี่ยนะยังไม่เกิดเลย เรื่องนี้เนี่ยคือตอนนี้เนี่ยผู้รู้จริงมันมีทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
นะก็ค่อยๆฟังค่อยๆเคี้ยวกันไปนะ
แต่วันที่6เนี่ยท่านรองภูมิธรรมเมื่อวานให้สัมภาษณ์นะคะว่าต้องจบยังไงก็ต้องเคาะวันที่6ไม่มีเลื่อนแล้วค่ะพี่สำราญ
จบก็มีหลายแบบนะรับไม่รับ แล้วก็จบแบบเลื่อนก็ได้
อ๋อเหรอ
เลื่อนครั้งที่สอง
แล้วเมื่อกี้ท่านรองสุรวุฒิก็ยังบอกด้วยว่าท่านยืนยันว่าการเรียกพยานมาสอบในทางลับมีการเรียกมาจริงนะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะเอาละเดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปนะคะ